ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดซับและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคน
โชโช สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องPikPuRiกับเกม Forager วงเล็บ PC ขณะนี้จริงๆเราอัดไปแล้วนะ แต่ว่าเหมือนมันมีปัญหาเสียงก็เลยอัดใหม่ ก็มาเล่นต่อพอดีเมื่อกี้โทรศัพท์มีคนโทรเข้ามา อันนี้ทำไมทำคันหัวอะไรนะ งานหนัง เออกดชาแท้นี่อะไรเนี่ย
โดเนทสนับสนุนได้นะคะ
บูธ เออ